วิธีการใช้งานระบบ เอ็ม เอฟ ซี Provident Fund เพื่อเปลี่ยนรูปแบบการลงทุนเป็นรูปแบบการลงทุนที่ เก้า แผนสมดุลตามอายุ Life Path โดยการเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Pvd ดอท เอ็ม เอฟ ซี ฟันด์ ดอท คอม จากนั้นอ่านเงื่อนไขและกดยอมรับเงื่อนไข ระบบจะให้ล็อกอินเข้าระบบ เมื่อเข้ามาในระบบแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลของพอร์ตการลงทุนของท่าน จากนั้นเข้าไปที่เปลี่ยนแผนการลงทุน และเลือกเปลี่ยนแผนการลงทุน กดเลือกเปลี่ยนแปลงการลงทุนโดยกดปุ่มเกี่ยวข้อง และกดปุ่มสีแดงรับทราบ จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลการลงทุนของสมาชิก จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่าง การที่จะเลือกแผนสมดุลตามอายุหรือ Life Path ให้กดปุ่มสีแดงทางด้านขวา ระบบจะแสดงวันเดือนปีเกิดของท่าน ให้ท่านกดตรวจสอบแผนการลงทุน ระบบจะแสดงสัดส่วนการลงทุนของแผนการลงทุนในช่วงอายุของท่าน หากท่านต้องการดูว่าแผนการลงทุนนี้ลงทุนในสินทรัพย์ใดบ้าง ให้กดที่คำว่าแสดงทั้งหมด ระบบจะแสดงสินทรัพย์ที่ท่านจะเลือกลงทุนทั้งหมดในแผนการลงทุนนี้ จากนั้นกดเลือกแผนการลงทุนนี้ จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ จากนั้นกดติ๊กถูกที่ปุ่มยอมรับความเสี่ยงการลงทุน และกดยืนยันการเลือกแผนการลงทุน ระบบจะขึ้นหน้าต่างให้ท่านกรอกรหัสผ่าน เพื่อยืนยันการเปลี่ยนแผนการลงทุน ซึ่งเป็นรหัสผ่านเดียวกันกับที่ใช้เข้าในระบบ จากนั้นกดตกลง ระบบจะขึ้นวันที่มีผลในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการลงทุน ให้ท่านสามารถตรวจสอบแผนการลงทุนนี้ได้ในวันที่แสดงในระบบ การเปลี่ยนรูปแบบการลงทุนเป็นรูปแบบการลงทุนที่ เก้า แผนสมดุลตามอายุหรือ Life Path สามารถเปลี่ยนได้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ เอ็ม เอฟ ซี Provident Fund เท่านั้น